อันนี้คือบอบอบอ
បប
บอมอน
បបមន់
อ๋อบอมอน อันนี้คือบอมอนครับ ก็ก็จะเป็นข้าวต้มข้าวต้มไก่ บอมอนที่นี่นิยมกัน เนี่ยก็ตักใส่ถุง ใส่ถุง
ថៃអី
คนไทย
ថៃ
ไทยตักใส่ถุงแล้วก็ ใส่ถั่วงอก
ហត់វមន់ទៅថៃ
เออแล้วก็ใส่พวกผักชีต้นหอม ลงไปอันนี้ อันนี้เท่าไหร่ประมาณมวยเนี่ย เท่าไหร่ประมาณ
មកបងក៏សួរ គាត់សងមួយចានពីរពាន់
ปีปอนอ่าสองบาท มวยปีสองบาท
មកស្រុកគេអញ្ចឹង
อ่า
យកយ៉ាង
อ่า
គាត់ចេះហូបទេ
ออสเมียนกาแฟ
កាហ្វេទេ ចេះ ក្រោយ
อ๋อ ขี้เกียจเดิน เอ่อเอามวยดีกว่า มวย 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 มวยจานเท่าไรประมาณ
ពីរពាន់
ปีปอน
ថ្ងៃធ្វើដៃឆ្វេងទៅ
อ่ามวย มวย
មួយ អូ
เอาไม่ต้องเยอะได้ไหมเอา เอา เอามวยปอนพอ
ដាក់មួយពាន់ដាក់ហ្នឹង
<laughs> เออ
ដៃ
อ๋ออิ่มแล้วฟูอิ่ม กินแล้ว กินแล้ว เอ่อ กินบายซาจุรุเออแล้ว นี่ครับข้าวต้มไก่ชิมดู ในอากาศสบายๆครับ นั่งคุยกันไป กิน ข้าวต้มในแบบของจังหวัดสสแวสแวเรียงอะ
svay reing
svay reing
สวายเรียงสวายเรียงอ่าสวายเรียงอ๋ออ๋ออ๋อ เงียนเงียน เอ่ออกุลเจริญนะครับ มาแล้วครับข้าวต้ม ตอนนี้เครื่องปรุงครับ อันนี้คือ เต้าเจี้ยวอ่ะ
សៀង
ฮะ
សៀង
ซีน
ចា ហ៎
อืม มันคือเต้าเจี้ยวครับมัน
តែក្រហមខ ឲ្យច្រើន តិចទៅបានឆ្ងាញ់ ស្ករស
อันนี้ สกอ
ស្ករស
สกอซอ นี่อ่าตอกอชเมล
ក្រូច ក្រូចឆ្មា ក្រូច ខ្មៅ
ក្រូចឆ្មា ក្រូចឆ្មា តែមួយ
ក្រូច ខ្មែរក្រូច ខ្មៅ
กอชเมลอันนี้มาเตะ
តែមួយ ម្ទេស
มาเตะมามาเตะเจียน
អានេះ ថៃ ចូលចិត្ត ម្ទេសចៀន ហ្នឹងហើយ ចៃចូលចិត្ត
มาเตะเจียนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองชิมดู ว่ารสชาติของข้าวต้มจะเป็นยังไง
ថៃ ម្ទេសចៀន
เงย
ថៃបាទ
เงยไทยแลนด์
ដាក់ដៃទេចា
គៀកត្រាញ់ទេ
កំពង់ថ្មី
ก็ซื้ออุดหนุนครับจริงผมกินข้าวมาแล้วก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ แต่อยากจะดูว่าที่นี่เขากินอะไรกันยังไงบ้างนะครับ รสชาติเป็นอย่างไร ลองกิน อันนี้ฟรีอ่ะ อันนี้มวยเท่าไหรประมาณครับ
បីពាន់
ใบบอลอ๋อออดออด
ចា
อืม ก็จะออกหวานหวานนิดนึงครับ แล้วก็ร้อน หวานหวานออกหวาน แต่ก็โอเคนะ ถ้าเกิดว่าใส่พวกพริกไทยแบบกำปอดลงไปแต่ที่นี่ไม่ไม่มี เอ่ออ๋อมาลิดมาลิดเนี่ย
ម្រេច
มาเล็ด
ម្រេច
มาลิดมาลัดเหรอมาลัดมาเล็ด
មកហូបស្រាមលេប
อะไรนะ
រៀបសួរហូបស្រាយណាក៏មិនលក់ផង
รู้ของรู้
មកដាក់បងក៏
อืม
ថងឲ្យ
หวานไปครับ ไม่ไม่ค่อยอร่อยหวาน
កូន
รสชาติไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่แต่ก็โอเคครับ
ម៉ាក់ស
สำหรับมื้อแรกหิวๆแต่นี่ผมกินข้าวมาแล้วก็เลยไม่เท่าไหร่อืมอืมร้อน